はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมก็แล้วเข้าสู่เกม PSO2 หรือ f a c e ทู นะครับ และในคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมแค่อยากจะมาทำคลิปนี้เก็บเอาไว้เป็นความทรงจำกันสักหน่อยนะครับว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ก็คืออันนี้จะเป็นอัปเดตข่าวที่ผมก็แปะเอาไว้ในเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ดเวลา สิบแปดนาฬิกา ถ้าเป็นเวลาไทยเนี่ย ก็คือตอนบ่าย สี่โมงนะครับ ได้มีการอัปเดตเกี่ยวกับตัวเกม PSO สอง เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นจากทางเซกาว่าจะมีการเลื่อนการอัปเดตนะครับ ก็คือจะเป็นอัปเดตตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด จะถูกปรับไปเป็นต้นเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด แทนนะครับ สาเหตุเกิดมาจากการที่เขาได้มีการตรวจสอบแล้วก็เจอกับปัญหานะครับ หรือก็คือเจอบั๊กกันแหละ ซึ่งมันเป็นบั๊กที่มันเจอตั้งแต่ตอนช่วง Closed Beta Test ของตัว New Genesis เลยนะครับ ทีนี้บางคนอาจจะงงว่าแล้วการ Closed Beta Test ของ New Genesis เนี่ยเกี่ยวอะไรกับตัวเซิร์ฟเวอร์หลักที่เป็นของทาง PSO ทู ด้วย นั่นก็เพราะว่าตัว New Genesis นะครับได้มีการนำตัว patch อันนึงเนี่ยไปทดสอบก่อนแล้ว ก็คือเป็นการอัปเดต Graphic Engine ของตัว PSO ทู นะครับ เพื่อให้มันสามารถรองรับกับตัว New Genesis ได้ เพราะว่า สอง เกมเนี่ยมันจะกลายเป็นเกมเดียวกันนะ แล้วทีนี้ทีมงานก็ได้พบกับปัญหาเกี่ยวกับการแชร์ข้อมูลกันระหว่าง สอง โลก ก็คือโลก PSO ทู แล้วก็โลกของ New Genesis นะครับ อย่างเช่นที่มีการประกาศมาก็คือเป็นปัญหาเกี่ยวกับการอัปเดต Graphic Engine ของตัว PSO ทู ที่จะทำให้ข้อมูลแฟชั่นบางอย่างเนี่ยมันจะมีการแสดงผลที่มันผิดพลาดไปจากเดิมที่เขาเคยประกาศเอาไว้ ก็เลยทำให้เขาต้องใช้เวลาแก้ไขกันนานสักนิดนึงนะครับ แต่ก็อย่างที่รู้กันแล้วว่าเกมเนี่ยมีแฟชั่นแบบเยอะขนาดไหนนะครับ มันก็เลยทำให้เขาต้องใช้เวลาในการแก้ไขเนี่ยนานไปแบบครึ่งเดือนกันเลยทีเดียว ก็คือจากเดิมที่ต้องอัปเดตประมาณสักกลางเดือนกุมภาก็ต้องเลื่อนไปเป็นต้นเดือนมีนาคมแทนนะครับ ส่วนรายละเอียดก็จะเป็นดังนี้เลยก็คือจะเป็น patch ตอนช่วงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะถูกปรับไปเป็นต้นเดือนมีนาคม แล้วก็ค่อยๆไล่กันไปทีละ patch ทีละ patch ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งสิ่งที่โดนหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นการอัปเดต Graphic Engine อันนี้ก็ต้องเลือกออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นตัวปัญหา แล้วก็สำหรับตัวสเปคขั้นต่ำของ PSO ทู เนี่ยถ้าหากมีการอัปเดต patch นี้มาแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าสเปคขั้นต่ำมันเป็นยังไงเนี่ยก็สามารถดูได้ที่อ่าคาร์ดใต้คลิปข้างล่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้ แล้วก็รวมไปถึงการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของตัวซาลอนหรือก็คือการปรับแต่งตัวละครด้วยนะครับ คือการอัปเดต Graphic Engine ในครั้งนี้เนี่ยมันจะมี patch เกี่ยวกับการปรับแต่งตัวละครของตัว New Genesis เข้ามาในโลกของ PSO ทู กันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเลื่อนออกไปก่อน ถัดมาจะเป็นเรื่องของตัว Mission Pass อันนี้ก็จะเป็นซีซั่นห้า อันนี้ก็โดนหางเลขไปด้วย แล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมที่เป็นการฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีซีรีส์ PSO นะครับ อันนี้ก็ต้องเลื่อนออกไปก่อนนะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวตู้กาชา เอ ซี แล้วก็ เอส จี ต่างๆ ซึ่งพวกนี้ก็ต้องถูกเลื่อนไปตามที่เห็นนี้เลยนะครับ และนอกจากตัวเกม PSO2 ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาในครั้งนี้นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ได้รับผลกระทบด้วยก็คือจะเป็นตัว Closed Beta Test ของ New Genesis นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นปัญหาตัวเกมเดียวกันใช่ไหมก็ต้องมีการปรับเลื่อนออกไปก่อนนะครับ ซึ่งกำหนดการเกี่ยวกับการรับสมัครเนี่ยจะยังคงเหมือนเดิมนะ ก็คือจะเป็นตั้งแต่วันที่ สอง กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเหมือนเดิม แต่ว่าในช่วงเวลาที่เขาจะมีการประกาศผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วม Closed Beta Test นั้นกำหนดการเดิมก็คือจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องเลื่อนออกไปก่อนนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้บอกเลยว่าจะเลื่อนไปตอนช่วงไหนนะ ซึ่งในเมื่อมีการเลื่อนตรงส่วนนี้ วันที่มีการ Closed Beta Test รอบที่สอง ก็ต้องมีการปรับเลื่อนออกไปด้วยนะครับ ก็คงต้องรอกันต่อไปเลยเนอะโอเคครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารที่เอามาอัปเดตกันในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับ patch ที่มันจะมารองรับกับตัว New Genesis ในอนาคต ก็เลยทำให้ทั้ง PSO2 Server หลักกับการ Closed Beta Test เนี่ย ก็ต้องมีการปรับเลื่อนออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ไม่รู้ได้ว่าทาง Sega จะมีกิจกรรมหรืออะไรมาทดแทนใน patch ที่แบบว่ามีการถูกเลื่อนออกไปหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน